สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบค่ะ วันนี้โบจะชวนมาทำเมนูข้าวคลุกกะปิ สูตรนี้เครื่องแน่นเครื่องครบ รสชาติอร่อยกลมกล่อมลงตัว จะทำกินที่บ้านหรือว่าจะทำขายเป็นอาชีพก็ได้นะคะ สูตรนี้ทำได้ทั้งหมด สิบ จานค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะมาทำหมูหวานกันก่อนนะคะ ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะใส่หอมแดงซอยลงไป ยี่สิบ กรัม ตัวหอมแดงซอยเนี่ยจะเพิ่มความหอมให้กับหมูหวานของเรานะคะ ผัดไปจนกระทั่งหอมแดงเนี่ยเริ่มสุกใสขึ้นมาดีเลยค่ะ พอหอมแดงสุกใสดีแล้วเราก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ หมูสามชั้นนำไปล้างทำความสะอาด แล้วก็เลาะหนังออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ พอดีคำเราจะใช้หมูสามชั้นทั้งหมด เจ็ดร้อย กรัมค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางในการผัดค่ะ ผัดไปจนกระทั่งเนื้อหมูเนี่ยเริ่มสุก จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ราดซอสลงไปตามขอบกระทะแบบนี้นะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะราดลงไปตามขอบกระทะแบบนี้นะคะวิธีนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวน้ำซอสของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าโดนความร้อนโดยตรง จากนั้นเราก็จะผัดให้เข้ากันกับเครื่องปรุงดีเลยค่ะ ตอนนี้ก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ พอเนื้อหมูเริ่มสุกดีเราก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ ใช้น้ำทั้งหมดปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ หรือเติมให้ท่วมเนื้อหมูจากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำโบจะใช้เป็นซีอิ๊วดำฉลากส้มนะคะ หรือใครจะใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานก็ได้ค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือเนี่ยจะไปช่วยตัดรสไม่ให้หวานเลี่ยนมากเกินไปนะคะ ใส่แล้วก็จะกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะเราจะทำการตุ๋นเนื้อหมูให้สุกเปื่อยดีก่อนนะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้เนื้อหมูหวานของเราเนี่ยมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ตุ๋นเคี่ยวไปจนกระทั่งน้ำเนี่ยงวดแห้งขึ้นมาแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป สามร้อย กรัมค่ะ ตัวน้ำตาลเนี่ยต้องใส่ทีหลังสุดนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยจะไปรัดเนื้อหมูทำให้เนื้อหมูแข็งค่ะ เราจะใส่ตอนที่เนื้อหมูเนี่ยเปื่อยนุ่มดีแล้วนะคะ แล้วเราค่อยใส่น้ำตาลลงไปในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยงวดแห้งเกินไปเราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะคะ ตามความชอบได้เลย ใครชอบน้ำมาก ชอบขลุกขลิกมีน้ำราดข้าวเยอะๆ เราก็เติมน้ำเพิ่มตามความชอบได้เลยค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้ว เราก็จะชิมรสแล้วก็ปรุงเพิ่มตามชอบเลยนะคะ รสชาติของหมูหวานตัวนี้จะออกหวานนำแล้วก็มีเค็มตัดรสเล็กน้อยค่ะ จะไม่เค็มโดดนะคะ พอทำหมูหวานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปเตรียมเครื่องอย่างอื่นกันต่อเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำไข่ม้วนกันนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่สดใช้ทั้งหมด ห้า ฟองค่ะ ตอกใส่ในชามแล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ จากนั้นตั้งกระทะเปิดไฟอ่อน ใส่น้ำมันพืชลงไปพอให้เคลือบกระทะค่ะ พอกระทะร้อนดีแล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้โบจะใส่ไข่แค่พอให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ ทำอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ทีค่ะ แล้วแต่ขนาดของไข่ด้วยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆทอดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าส่วนไหนยังไม่สุกเราก็พลิกกระทะไปด้านนั้นนะคะ พอไข่สุกเนี่ยไข่จะร่อนออกจากกระทะเองค่ะ แล้วเราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยค่อยๆม้วนไข่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้ ต่อมาเราก็จะมาทอดกุ้งแห้งกันค่ะ กุ้งแห้งเนี่ยใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปให้พอท่วมกุ้งค่ะ แล้วเราก็ทอดไปเรื่อยๆจนกระทั่งกุ้งเนี่ยเหลืองกรอบดี จากนั้นเราก็ตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทอดพริกแห้งค่ะ พริกแห้งเนี่ยใส่ตามชอบได้เลยนะคะ เปิดไฟอ่อนๆค่ะ เจียวไปสักพักหนึ่งนะคะ ไม่ต้องนานมากค่ะ เดี๋ยวพริกจะไหม้แล้วก็เป็นสีดำนะคะ เจียวแค่พอพริกกรอบก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตักขึ้นพักไว้เลย สุดท้ายเราก็จะมาทอดกุนเชียงกันค่ะ เราจะใช้วิธีการทอดในน้ำนะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้ตัวกุนเชียงเนี่ยไม่แห้งไม่แข็งกระด้างค่ะ แล้วก็ไม่อมน้ำมันมากด้วยนะ ใส่น้ำลงไปแค่พอท่วมก็พอค่ะ แล้วเราก็หมั่นพลิกกลับด้านไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งน้ำเนี่ยเริ่มงวดแล้วก็แห้งลงแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เจียวต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้ำมันเนี่ยจะออกมาจากตัวกุนเชียงเองค่ะ พลิกกลับด้านไปมาให้กุนเชียงเนี่ยเหลืองกรอบดีก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นได้เลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นหนาบางตามความชอบได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาผัดข้าวคลุกกะปิกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะเล็กน้อยค่ะ เปิดไฟกลาง จากนั้นใส่กะปิลงไป แปดสิบ กรัมค่ะ กะปิที่โบใช้เนี่ยเป็นกะปิอย่างดี กะปิตำน้ำพริกนะคะ ใส่กะปิลงไปแล้วก็ผัดให้ส่งกลิ่นหอมดีเลยค่ะ ในสูตรนี้โบจะไม่ใส่กระเทียมนะคะ เพราะว่าตัวกระเทียมเนี่ยมันจะไปกลบกลิ่นกะปิหมดค่ะ ถ้าใครชอบกลิ่นกระเทียมก็สามารถใส่กระเทียมเจียวลงไปก่อนได้ แล้วค่อยใส่กะปิลงไปค่ะ พอกะปิสุกดีแล้วเราก็ทยอยเติมน้ำลงไปค่ะ ใช้น้ำทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ เราจะผัดกะปิกับน้ำให้เนียนเข้ากันดีนะคะ ถ้าเกิดน้ำแห้งไปเราก็สามารถเติมน้ำเพิ่มได้ค่ะ แต่ถ้าใส่น้ำมากไปเนี่ยอาจจะทำให้ข้าวแฉะได้นะคะ เราก็จะต้องผัดให้กะปิเนี่ยงวดขึ้นมาสักหน่อย แล้วเราค่อยใส่ข้าวลงไปผัดค่ะ ผัดไปจนกระทั่งกะปิเริ่มงวดขึ้นมาแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับน้ำพริกกะปิเลยค่ะ เราก็จะใส่ข้าวหอมมะลิเก่าหุงสุก หนึ่งพันสามร้อย กรัม ใส่ลงไปแล้วก็ผัดคลุกให้เข้ากันดีเลยค่ะ ผัดไปจนกระทั่งกะปิเนี่ยเนียนเข้ากันกับข้าวดีเลยนะคะ พอกะปิเข้ากันกับข้าวก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนี้เราก็นำไปตักเสิร์ฟได้เลย ข้าวคลุกกะปิของเราก็หอมร่วนแล้วก็เป็นเม็ดสวยมากเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องเคียงแล้วก็ผักต่างๆ โบไม่ได้หั่นโชว์นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เสียเวลามากเกินไปค่ะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนจะเอาไปทำกินเองนะคะ วิธีการหั่นผักก็คงไม่ยากเกินไป เราก็จะเตรียมพริกจินดาซอยค่ะ ใช้ทั้งเขียวและแดงเลยนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นพริกขี้หนูก็ได้ค่ะ มะนาวใช้ทั้งหมดประมาณสามลูกค่ะ หั่นเป็นซีกๆไว้ แตงกวา ปอกเปลือกแล้วก็หั่นตามชอบเลยนะคะ มะม่วงเปรี้ยวขูดให้เป็นเส้นๆนะคะ เราจะใช้เป็นมะม่วงแก้วดิบ มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบก็ได้ค่ะ แล้วแต่หาได้ในช่วงนั้นนะคะ ถั่วฝักยาว หั่นซอย หอมแดงซอยเป็นแผ่นบางๆค่ะ หรือว่าถ้าใครทำขายเนี่ย เราสามารถใช้หอมแขกแทนได้นะคะ หอมแขกเนี่ยมันจะทนกว่าหอมแดงค่ะ เวลาหั่นซอยมันก็จะไม่เหี่ยวนะคะ เมื่อเราเตรียมเครื่องครบแล้วเราก็นำมาจัดใส่จานได้เลยค่ะ สูตรนี้โบทำได้ทั้งหมด สิบ จานนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูได้ค่ะ รับรองว่าอร่อยกลมกล่อมไม่แพ้สูตรไหนๆแน่นอน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ